สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม JM Bike Korat กันอีกเช่นเคยนะครับ
Okay.
ห้าโมงนะครับ เลิกงาน เวลาที่ทุกคนรอคอยนะฮะ จ๊ะเอ๋ ฮะ
แล้วเขาว่าไงอีกไหมล่ะ
ไม่ก็รอดูอาการไปเรื่อยๆ โนวาแรง โนวาแรง สวัสดีครับ สวัสดี โอ้โห กล้องแบตหมด ไม่รู้ตัว จอดเปลี่ยนแบตกล้อง ต้องจอดแอบด้วยนะ เออ ขนาดวิ่งเส้นนอกนะเนี่ย ไม่อันตรายนะครับผม ช่วงนี้พี่เขาโหด พี่หลวด พี่หลวด จับจริงครับผม อย่าไปทำเล่นกับพี่เขานะ ที่กลัวเพราะอะไร ผมไม่มีกระจกครับผม ไป ลุงกินน้ำ ขับแต่ quick shifter ตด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 เดี๋ยวผมจะลองปิด quick shift ขับดู ว่าเสียงมันจะแจ๋วขนาดไหน quick shifter มันจะตดปั้งปั้งเดี๋ยวลองขับ จะลองขับแบบธรรมดานะกำคลัตช์ใส่เกียร์เอา แบบอารมณ์แบบถ้ามันมีเสียงสับปั้ง เสียงมันจะหวานไหม ปิดได้ไหมวะตอนขี่ ปิดไม่ได้นะ ตอนขี่ต้องจอดก่อน ต้องยกคันเร่งก่อน คันเร่งไฟฟ้า นี่นี่เอ้ยทางข้างหน้าว่างพอดีเลย เดี๋ยวลองปิด quick shift แล้วก็วิ่งดูวิ่ง โอ้โหตั้งแต่ออกมาผมขี่แต่ quick shift นะ อารมณ์คนไม่เคยมีเย็ด เกียร์ว่าง กดค้าง ให้ quick shift กระพริบอ่า quick shift หายแล้ว พร้อม พร้อมลุยครับ พร้อมแซบ พร้อมโดนด่านะครับผม น้ำมันเต็มถังครับโหมด full power track สอง ก็จะปิด track กลัวลื่นทางมันลื่นอยู่ นี่ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะมันยังร้อนๆอยู่เนี่ย โอ้ยไม่มันเลยเฮียเอ้ย อารมณ์เสีย ขี่ลมเสียเปล่าๆ เลี้ยวซ้ายไปปิด quick shift เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน แม่งเอ้ย ไม่เล้าใจเลย อ่ะมาแล้ว นี่ ทีนี้แหละมึง นี่มันกลัว เฮ้ยฝนตกเหรอ ถ้าตกไม่ไปเลยเฮ้ย ฝนแม่งตกไปทั่วฟ้า มหาบรรลัย ไม่เอาไม่เอา ถ้าไปฝนเปื้อนเดี๋ยวตูดเปื้อน ดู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 ตรงนั้นตกนะตรงนี้แม่งไม่มีฝนเลย อะไรของมันวะ บางทีก็เอาอะไรกับมันไม่ได้นะเว้ย นี่เพราะกลัว เนี่ยไม่มีฝนเลยอะไรวะ ฝนตกไปทั่วฟ้า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขี่ซิ่งนะฮะในเมือง ใจเย็นน้อง แล้วนี่ก็ฝนอีกแล้ว เฮ้ยมึงเลือกพื้นที่ตกเหรอวะตรงที่มันร้อนๆนะมึงไม่ตก ตรงนี้เขารดน้ำถนนทุกวัน หรือว่าจะเป็นรถรถน้ำวะตรงนี้ โอ้ยตูดรถกูแล้วก็ตูดกู แม่งเอ้ยเก่าหมด ล้างฟรี พี่ก็จะไม่แบ่งทางผมเลยไง สวยครับคุณตา ขอโทษนะครับขอโทษที่ย้อนเลนย้อนสอนนะฮะสวนเลน ขี้เกียจรอด้วยอะไรด้วย โอ้ย เห็นทางแล้วก็ไม่กล้าแรงเลย แม่งเอ้ย เก่าหมดเลยรถกูกูดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหหลังกูนี่เละหมดเลยไอ้เหี้ย ดีดขึ้นหลังหมดเลยนะตอนเนี้ยหลังผมนี่เละเป็นโจ๊ก โอ้โห ตูดรถ ลูกพ่อ ดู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  เละตูดท่อล้อแม่งไอ้เหี้ยตกแค่เนี้ย เบื่อเอ้ย น่ะพอเราจะแรงเห็นไหมโอ้ยมาไหนๆก็เปื้อนแล้วไอ้เหี้ย ไหนๆก็เละแล้ว โอ้ยเย็นหลังว่ะ แล้วน้ำมันมาจากไหนนักหนาวะแขนกูเนี่ย หรือว่าฝนมันตกวะ เงยหน้าดูดิโอ้ย แดดออกขนาดนี้ยังจะมีอารมณ์ตก ไปครับไปครับข้ามไปครับ แต่ผมจะเลาะขวาไป อีหยัง ตกใจเบิด กับข้าวกับข้าวกับข้าวแล้วกับข้าวกับข้าว พี่สาวพี่ไปทางไหนครับเปิดไฟเลี้ยวด้วยครับพี่ นั่นแน่ นั่นแน่ โอ้ มัวแต่ทักทายคันฝั่งนู้น เจอคันนี้แซงอีกแล้ว <laughs> น้องๆ เด็กๆไม่เคยเจอเด็กๆยกนิ้วตายเลยเขินเลย จากที่หัวร้อนฝนตก <laughs> ตอนนี้อารมณ์ดีแล้ว